สวัสดีครับ ผมเนมจากช่อง KNOW Name นะครับ วันนี้มารีวิวรถรุ่นที่ ผมว่าตั้งแต่ผมทำคลิปมาเนี่ย BM Series 5 เป็นรุ่นที่คนถามเยอะมากนะครับ แล้วผมทำรีวิวเยอะมาก แต่วันนี้จะเป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ที่ผมยังไม่ได้ทำรีวิวเลยนะครับ รีวิวส่วนใหญ่ที่ผมทำไปเนี่ย มันคือ BM Series 5 รุ่น F10 นะครับ ซึ่งมันจะมีประมาณ 2010 เป็นต้นไปเนาะ วันนี้ผมจะมารีวิวรถก่อนตัวนั้นแล้วกันนะ เป็น E60 นะครับ E60 เนี่ยเริ่มทำตลาดตั้งแต่ปี 2004 นะครับ ถึงประมาณ 2010 นะครับ มีทั้งเครื่องเบนซินและดีเซล จริงๆ E60 เนี่ยมีรุ่นย่อยเยอะมากนะครับ เบนซินมีตั้งแต่รุ่นแรกๆตั้งแต่ 523i 520i นะครับ 525i 530 ก็มีนะครับ แม้กระทั่งมีเป็นเครื่อง V8 เลยก็มีนะครับ ส่วนบอดี้นี้แต่เป็นเครื่องดีเซลเนี่ยก็ได้รับความนิยมค่อนข้างเยอะ เนื่องจากว่าอย่างแรกคือ คนทุกคนบอกเลยนะครับ ถ้าเป็นดีเซลตัวนี้เนี่ยประหยัดน้ำมันมากนะครับ แล้วก็ณปีนั้นเนาะลุคเนี้ยผมว่าดูสวยและคลาสสิกแม้ตอนนี้นะครับรถตัวนี้เป็นปี 2010 เนาะยังดูสวยอยู่เลย โอเค มาดูรีวิวตัวนี้แล้วกันนะครับ ตัวนี้นะครับ เป็น 520D เนาะ LCI ปี 2010 นะครับ ตัวนี้เป็นตัวสุดท้ายก่อนเปลี่ยนโฉมเป็น F10 แล้วเนาะ ตัวนี้จะเป็นเครื่องดีเซลนะครับ เป็น Common Rail เนาะ 2,000 ซีซีนะครับ แรงม้าประมาณ 177 แรงม้านะครับ ตัวนี้เนี่ยถ้าเป็นเครื่องเก่าเนี่ยจะเป็นรหัส M47 เหมือนกัน แรงม้าจะได้ประมาณ 160 กว่านะครับ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นเกียร์ 6 สปีดนะครับ เป็น Steptronic นะครับ อัตราสิ้นเปลืองน้ำมัน จริงๆที่เขาบอกว่าประหยัดน้ำมัน เนื่องจากว่าอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันเนี่ยเขาเคลมไว้ประมาณ 10 14 นะครับ แต่จริงๆผมขับได้ประมาณ 11 12 ผมว่าก็ประหยัดมากแล้วนะครับ จริงๆ ถ้าเทียบเท่าเข้าใจง่ายๆก็มันประหยัดเท่าแจ๊สนะครับ โอเค แม็กเป็นขอบ 17 นะครับ โอเคไหมสภาพคันนี้ดีมากนะครับ โอเค อันนี้ก็เป็นสีขาวจากโรงงานนะครับ รถ 10 ปีแล้วสภาพยังดีอยู่นะครับ เครื่องแน่นมากนะครับ ตัวหลังเนี่ย E60 เนี่ย จริงๆ คนเล่นเยอะเพราะหนึ่งคือ ผมว่าราคาตอนนี้ถูกนะครับ ถ้าเป็นเครื่องเบนซินเนี่ย เลข3เนี่ยหาซื้อได้แล้วครับสำหรับปีต้นๆเนาะสำหรับเครื่องเบนซิน แต่เครื่องดีเซลเนี่ยเนื่องจากว่าออกมามือหนึ่งจะแพงกว่า คนก็ยังสนใจดีเซลอยู่นะครับ แล้วก็เขาบอกกันว่า E60 ตัวเนี้ยปัญหาไม่ค่อยจุกจิกเท่าไหร่และประหยัดน้ำมันนะครับ โอเค ข้างหลังเนาะจริงๆ E60 เดี๋ยวเปิดข้างหลังให้ดูนะครับ ข้างหลังเปิดไฟฟ้านะครับ ผมว่าพื้นที่ก็อาจจะกว้างกว่า F10 ตัวใหม่นะครับ โอเค ตัวนี้ไม่มีฝาท้ายไฟฟ้าเนาะนะครับ โอเค ตัวนี้เป็นท่อคู่แล้ว เดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่าแล้วข้างในเป็นยังไงบ้าง เรามาอยู่ในรถ E60 กันแล้วนะครับ โอเค สตาร์ทรถก่อน ตัวนี้จะกุญแจจะยังไม่เป็น keyless นะครับ แล้วก็มี push start เนาะ แต่ตอน start ต้องเสียบเข้าไปนะครับ เราเสียบเข้าไปปุ๊บ เหยียบเบรกนะครับ start อย่างแรกนะครับ ที่ผมอยากให้ทุกคนรู้สึกเหมือนผมเนาะ เสียงตอนนี้เงียบมาก เสียงเครื่องทุกคนจะพูดเหมือนกันว่าดีเซลนะปีนั้นนะครับ ดีเซลจะเสียงดัง ผมบอกว่าดีเซลไม่ดังนะครับ นะ โอเค เปิดแอร์แล้ว โอเค มาดูนะครับ ตัวนี้นะครับ มาดูพวงมาลัยก่อน พวงมาลัยจะเป็น multifunction นะครับ พวงมาลัยถ้าเป็นตัวดีเซลจะเป็นพวงมาลัยทรงนี้ทรงเดียว ถ้าปีนี้นะครับ ถ้าเป็นเครื่องใหม่เนี่ยพวงมาลัยจะมีตัวนี้ตัวเดียวนะครับ แต่ถ้าเป็นเครื่องเบนซินเนี่ยจะมีพวงมาลัยอีกตัวหนึ่งที่ตรงนี้เป็นวงกลมนะครับ ตัวนั้นจะมีเฉพาะใน 525i นะครับ ตัวนั้นจะมีตัวเขาเรียกว่าตัวช่วยทดแรงนะครับ เวลาขับในความเร็วต่ำๆเนี่ยเราหักนิดเดียวเนี่ยรถสามารถเลี้ยวได้ปกตินะครับเลี้ยวได้ง่ายขึ้น โอเค ตัวนี้เป็น multifunction นะครับ เลื่อนฟังก์ชันทั้งหมดจากตรงนี้ได้หมดเลยนะครับ โอเค สามารถเห็นฟังก์ชันจากตรงนี้ได้นะครับ ตัวตรงกลางเนี่ย ตัวกรอบกลมๆก็ยังเหมือน F10 อยู่นะครับ โอเค มาดูตรงนี้นะครับอยากให้เห็นอย่างหนึ่งก่อน ตัวนี้นะครับ ตัวประตูเนี่ย ถ้าดูจาก BM Series 5 นะครับ ตัว Series 5 ตรงนี้ตัวใหม่ F10 เนี่ย ตัวที่จับเนี่ยมันจะยังไม่ลาดลงไปข้างล่าง มันจะอยู่ประมาณระดับนี้ ตัวนี้จะเป็นการลาดข้างล่างถามผมว่า คนไม่เคยใช้อาจจะไม่ชินนะครับ มันอาจจะต้องใช้มือลากลงไปตรงนี้นิดนึงนะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวปรับนะครับ กระจกนะครับ มีที่ปิด เรามีม่านไฟฟ้าด้วยนะครับ โอเคนะครับตรงนี้เบาะก็จะเป็นเบาะปรับไฟฟ้านะครับ มีเมมด้วยนะครับมาดูที่คอนโซลกลางเนาะ ตัวนี้จะเป็นจอ control ทั้งหมดนะครับ เป็นตัวล็อกที่อยู่ตรงนี้นะครับ ถ้าตัวนี้จะอยู่ตรงนี้ ตัวนี้เป็นไฟฉุกเฉินนะครับ ตัวนี้เป็นแอร์ ตัวนี้นะครับจะเป็นแอร์แยกโซนซ้ายขวานะครับ หรือ Air 2 Zone นะครับ แยกระหว่างคนขับกับคนนั่งนะครับ แต่หนึ่งอย่างที่ผมว่ามันเจ๋งคือมันปรับ โหมดตรงกลางได้ เราสามารถกดจาก iDrive เนี่ยปรับขึ้นไป เลยว่ามันจะมีโซนบนโซนกลางโซนล่างนะครับ ว่าเราต้องการโซนบน เท่าไหร่นะครับ โซนล่างเท่าไหร่นะครับ แต่ผมเป็นคนไม่ชอบโซนล่างอยู่แล้วนะครับ ปรับจาก iDrive ด้วยก็ได้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวเปิดปิดเสียงเนาะ CD ธรรมดา DTC คือ Disc ตัว traction control นะครับ อันนี้ตัว park sensor เนาะ ตัวเกียร์เป็นเกียร์ iDrive เกียร์ joystick เป็นเกียร์ไฟฟ้านะครับ โอเค ตัวนี้เนี่ยจะเป็นจอ iDrive เหมือน ตัว F10 ตัวใหม่แล้วนะครับ แต่ตัวฟังก์ชันเนี่ยยังไม่ได้เป็นตัว iDrive ใหม่ล่าสุดนะครับ แต่ก็ถ้าตัวนั้นตอนนั้นก็ใหม่ล่าสุดแล้วล่ะครับ เราสามารถมีอะไรได้บ้าง อันนี้ก็เป็นโทรศัพท์นะครับ มีทั้งโทรศัพท์แล้วก็ BMW Contact นะครับ โอเค Climate ก็อย่างที่ผมบอกเนาะปรับได้ทั้งหมดนะครับ ปรับ Independent ก็ได้นะครับ ปรับโปรแกรม Auto ก็ได้นะครับ โอ้ผมว่าปรับแอร์จากจอได้ก็เท่แล้วนะครับปีนั้นนะครับ โอเค ตรงนี้ก็ Entertainment นะครับ มีสาย AUX นะครับ Entertainment มี CD มีวิทยุ AM FM นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปลองนั่งข้างหลังก่อนดีกว่าว่าแล้วข้างหลังนั่งเป็นยังไงบ้าง โอเคครับ มานั่งข้างหลังนะครับ ความรู้สึกเนาะ ผมรู้สึกว่าไม่รู้ผมรู้สึกเองเฉพาะคันนี้หรือเปล่านะ แต่ตัว E60 จะนั่งสบายนะครับ ส่วน F10 จะค่อนข้างเบาะจะแข็งกว่านี้เนาะ แล้วก็ support หลังเบาะหลังจะ support ดีกว่าเนาะ แล้วก็กว้าง ขาเนี่ยจะค่อนข้างกว้างนะครับ แล้วก็อุปกรณ์อำนวยความสะดวกจะมีเหมือน F10 เลย ก็คือมีม่านทั้งข้างหลัง แล้วก็ทางทั้งสองฝั่งนะครับ มีไฟส่วนตัวอยู่แล้ว ความรู้สึกผมว่ามันหรูหรานะครับ look ข้างนอกดูดี look ข้างในสบาย มีแอร์ส่วนตัวนะครับ ตัวนี้ยังมีสาย AUX นะครับ สามารถเอาเพลงเข้าจากข้างหน้าได้นะครับ ผมว่าครบทั้งหมดเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวไปสรุปกันดีกว่ารถเหมาะกับใคร โอเคครับ เรามาสรุปกันนะครับ รถคันนี้เหมาะกับใคร เท่าที่ผมรีวิวทั้งภายในภายนอก แล้วก็การสิ้นเปลืองน้ำมันและออปชั่นนะครับ คันนี้เหมาะกับคนที่ต้องการรถยุโรปนะครับ ที่สำคัญคือรถยุโรปที่ประหยัด ราคาไม่แพงมากนะครับ แล้วอีกหนึ่งอย่างคือ look โอเคนะครับ ผมแนะนำตัวนี้เลยนะ เป็น E60 ปี 2010 นะครับ เป็น LCI แล้ว เป็นตัวที่ Facelift แล้วนะครับ ไมล์แสนกว่าเท่านั้นนะครับ ราคาเพียงแค่ 699,000 บาทเท่านั้นนะครับ รถภายนอกสีเนียนกริบนะครับ รถไม่มีชนหนัก รถสภาพดีเอาไปใช้ได้เลยนะครับ เบาะข้างในเก็บทุกอย่างมาเรียบร้อยแล้ว เบาะหลัง ดีมากไม่ได้ใช้เลยนะครับ ใครสนใจคอมเมนต์มาใต้นี้ได้เลยนะ แล้วก็ถ้าใครต้องการที่จะขายรถหรือซื้อรถนะครับ โดยเฉพาะรถยุโรปนะ อย่าลืมโทรมาหาผมตามเบอร์ข้างล่างนี้ได้เลยนะครับ เราให้ราคาจนคุณพอใจเลยนะครับ สุดท้ายอย่าลืมฝากกดติดตามช่องผมด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมก็กดติดตามแล้วกันเนาะขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ